มาเจอกันอีกแล้วนะครับลูกคนกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับลูกค้าทุกคนมาดูกางเกงยีนลีวาย 501 มือสองตัวนี้เป็นสีบลูยีนอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะอยู่ในโหมดอยู่ในโทนสีบลูยีนอยู่นะครับแต่จะออกไปทางแบบว่าสีอมฟ้านิดๆนะฮะกางเกงตัวนี้รหัส 62 ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ตรงไซส์ท่านไหนนะฮะรหัส 62 นะครับ กางเกงตัวนี้รหัส 62 W36 L32 ขนาดวัดจริง L 37 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7 ปลายขา 9 นิ้ว Made in เวียดนาม ราคา 1,350 บาท กางเกงตัวนี้นะครับ เป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ลูกค้าท่านไหนสนใจขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร 0961519525 เป็นริมแดงด้วยนะครับ แถมท้ายนิดหนึ่งเป็นริมแดงด้วยกางเกงตัวนี้นะครับผม กางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงริมแดงนะฮะเนี่ยเราสังเกตเลยจะเป็นผ้าริมที่นำมานำที่หูกระเป๋าที่ใส่เหรียญใส่นาฬิกาตรงนี้เช่นกันนะครับตากล้องเห็นไหมครับ ที่หูกระเป๋าตรงนี้นะจะเป็นริมแดงนะฮะกางเกงตัวนี้เป็นริมแดงนะฮะลูกค้าทุกคน ราคา 1,350 บาทนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูริม ให้ดูตะเข็บนะฮะ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นฮะเนี่ยนะครับจะเป็นสี ตัวนี้คือตะเข็บนะฮะ ตะเข็บริมแดงนะฮะจะเป็นริมแดงแบบนี้นะครับลูกค้าทุกคนในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะฮะเรานำทางร้านเรานำเสนอให้ดูทุกอย่างทุกจุดนะฮะไม่ว่ากางเกงตัวไหนๆนะฮะจะมีตำหนิตรงไหนจะมี ข้อดีข้อเด่นตรงไหนเราจะนำเสนอให้ลูกค้าทุกคนได้รับชมนะครับจากทางร้านของเรารหัส 62 นะครับ Made in เวียดนามจะเป็นริมแดงของเวียดนามนะครับ เวียดนามเขาก็จะมีความเป็นตัวของเขาเองนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ของทางโรงงานผลิตที่เวียดนามนะฮะถ้าริมแดงของเวียดนามก็จะเป็นแบบนี้นะฮะทุกตัวนะฮะที่ผมขาย ถ้าเป็นริมแดงของเวียดนามราคา 1,350 บาทนะฮะ ตรงไซส์ท่านไหนนะครับติดต่อ 0961519525 ขนาดวัดจริงเอว37 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 9 นิ้วนะครับลูกค้าท่านไหนก็สามารถท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดู รูปภาพนิ่งเพิ่มเติมต่างๆได้ทั้งกับทางร้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสีจะเป็นรูปถ่ายที่อยู่กับสีธรรมชาติภายนอกนะฮะก็สามารถแจ้งแอดมินเราได้เลยนะฮะ ทางร้านเราก็จะมีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่ก็ให้แอดมินเราถ่ายให้ขอดูกับแสงธรรมชาติอย่างนี้นะฮะก็ได้นะครับ จะดูป้ายประเก็นหรือว่าป้ายแคร์ต่างๆหรือว่าจะดูที่กระเป๋าด้านในซ้ายนะครับจะสกรีนไหมสกรีนฉลอง100 ปีหรือเปล่าบางท่านก็ชอบที่มีสกรีนที่กระเป๋าด้านในซ้ายนะครับก็สามารถขอดูได้เลยนะฮะ กับทางแอดมินเรานะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ป้ายตัวนี้จะเป็นป้ายประเก็นนะฮะกางเกงตัวนี้จะเป็นป้ายประเก็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ป้าย Red Tab นะป้าย Red Tab สกรีน2หน้านะครับลูกค้า Red Tab จะสกรีน2หน้านะก็เป็นเรื่องปกติของ ลีวาย 501 ยุคหลังๆมานะครับ จะสกรีนที่2หน้านะครับผมเนี่ยนะฮะสีสวยๆอีกหนึ่งตัวนะฮะจากทางร้านของเราลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม